สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับ บริษัท SplashInteractive จำกัด บริษัท ARIP จำกัดมหาชน Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series สุขสันต์วันคริสต์มาสกันก่อนเลยครับ นี่คือ Cyber City ใกล้เทศกาลแห่งความสุขเข้ามาทุกขณะ นอกจากสาระทางด้านเทคโนโลยีที่นำมามอบให้กันทุกสัปดาห์แล้ว Cyber City นะครับ ขอส่งความสุขไปถึงคนไทยทั่วประเทศ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สมหวังทุกประการครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่อยากจะทราบเรื่องราวของวันคริสต์มาสหรืออยากจะนำไปเล่าให้น้องๆหลานๆได้ฟังกันก็ขอแนะนำ Christmas Tale HD Christmas Tale HD นั้นเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของวันคริสต์มาสในแบบการ์ตูนแอนิเมชันที่มีทั้งภาพและเสียง อีกทั้งยังมีการเพิ่มเติมลูกเล่นที่เป็นการปฏิสัมพันธ์กับคนอ่าน รวมไปถึงมีมินิเกมน่ารักน่ารักที่เหมาะกับการนำไปเล่นกับน้องๆ เช่น การมองหาสิ่งของจากภาพการ์ตูน การสอนนับเลข การต่อภาพ หรือแม้แต่ระบายสีภาพวาด นอกจากนั้นนะครับยังสามารถบันทึกเสียงของตัวเอง เพื่อใช้ในการเล่าเรื่องราวของวันคริสต์มาสให้กับน้องๆหลานๆได้ฟังกันอีกด้วย ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะกับเทศกาลและบ้านที่มีเด็กๆเล็กๆน่ารักน่ารักและยังฟรีอีกด้วยนะครับ Windows 8 ระบบปฏิบัติการใหม่จาก Microsoft วันนี้เรานำคุณสมบัติเด่นๆนั้นมาให้ชมกัน ก่อนที่จะตัดสินใจว่าคุณพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ วันนี้มีวิธีตกแต่งภาพของคุณให้สวยถูกใจ โดยโปรแกรมที่คุณคุ้นเคยอย่าง PowerPoint นั่นเองครับ ปิดท้ายกันวันนี้นะครับ บทสรุปความยิ่งใหญ่ไทยไฟท์รอบชิงชนะเลิศ รับประกันความมันทุกหยดครับ AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ช่วงปลายปีแบบนี้ Google ซึ่งเป็น Search Engine ที่คนไทยเกือบ 100% เลือกใช้ มักจะเปิดเผยผลสำรวจความนิยมของคำสืบค้นต่างๆ ผ่านทาง Google Zeitgeist 2012 โดยในปีนี้นะครับ มีคำ in trend หลายคำที่ไม่น่าแปลกใจ ขึ้นมาติดอันดับกันเพียบเลยครับ เริ่มจากอันดับ 5 เป็นชื่อเพลงไทยครับ วินาทีเดียวเท่านั้นของก้าวจิรายุ สร้างสถิติบนโลกออนไลน์ได้ดีเลยทีเดียว อันดับ 4 กังนัมสไตล์เพลงแดนซ์ยอดนิยมที่ติดอันดับโลกบน YouTube อันดับ 3 ซิมซิมิแอปพลิเคชันแชทที่เคยติดกระแสอยู่พักหนึ่ง เพราะว่าพูดจาโต้ตอบแบบกวนๆ อันดับ 2 แรงเงา ละครชื่อดังที่สามารถทำให้ท้องถนนในกรุงเทพนั้นโล่งได้ในยามหัวค่ำและอันดับหนึ่งสุดยอดคำที่ search มากที่สุดบน Google ได้แก่ 4share ครับผม ซึ่งเป็นเว็บไซต์ฝากไฟล์ที่ใครๆใช้อยู่ประจำนั่นก็คงจะพอทราบกันนะครับว่าฝากอะไรกันไว้บ้าง นอกจากนี้ Google ยังได้จับคำสืบค้นแยกตามประเภทด้วยนะครับ เช่นในกลุ่มที่เป็นบุคคลนั้นมีครูอังคณาแล้วครับมาอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยเรื่องงานแต่งงานของวุ้นเส้น ยาย่า ณเดชน์และทับทิมครับ ส่วนรายการทีวี แรงเงาเป็นอันดับหนึ่งอย่างที่ได้แจ้งไปแล้ว ตามมาด้วยขุนศึก The Voice ลูกผู้ชายไม้ตะพด และทองประกายแสด สำหรับใครที่อยากดูข้อมูลเต็มๆของ Google Zeitgeist นะครับ แวะเข้าไปได้ที่ www.google.com/zeitgeist/2012 ครับ ก่อนจากกันเรามีสถิติระดับโลกมาฝากเล็กๆน้อยๆครับ ในปี 2012 มีการสืบค้นหามากถึง 1.2 ล้านล้านครั้ง โดยคำที่มีผู้คนค้นหามากที่สุดในโลกนะครับ Whitney Houston กังนัมสไตล์ และปิดท้ายด้วย Hurricane Sandy ส่วนในกลุ่มอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นไม่ใช่ iPhone 5 นะครับ แต่อันดับหนึ่งเป็น iPad 3 ตามมาด้วย Samsung Galaxy S3 และ iPad mini มาทำความรู้จักกับ Windows 8 ระบบปฏิบัติการใหม่จาก Microsoft ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ